คุณสมพรเองเนี่ยนะครับก็คือมีปัญหาในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับมันเป็นยังไงครับโรคนี้
ค่ะ ก็ปกติแล้วนะคะก็คือคุยในเรื่องที่ว่า ตอนคือตั้งครรภ์นะคะก็คือเวลาคลอดนี้จะต้องทำการผ่าตัดไม่ได้คลอดเองอะค่ะแล้วทีนี้น้ำขาวปานตัวเนี้ยมันจะออกไม่หมดก็คือคนที่ผ่าตัดคลอดนะคะจะไม่ได้ทาน เหมือนกับยาขับอะค่ะเพราะว่าทานไม่ได้เพราะว่าแผลผ่าตัดไม่หายนะคะตรงนี้ก็คือหลังจากที่ว่ามาทานโคลลาเจนดีตรงนี้น้ำขาวปลาที่ว่าช่วงห้าเม็ดแรกค่ะ คือมันจะไหลออกอะค่ะ แล้วก็คือกลิ่นนี้จะดีมากเลยอะค่ะแล้วก็คือทำให้มดลูกเราเนี่ยกระชับด้วยตรงนี้นะคะแล้วก็ปัญหาตรงนี้ก็คือว่า เป็น ซีสนะคะที่มดลูกนะคะตรงนี้ก็คือบอกหลายๆท่านเลยนะคะว่าที่เป็นนะคะ ก็คือว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไปทำการผ่าตัดนะคะบางบางเคสเนี่ยถ้าเกิดเจอใบมีดแล้ว อาจจะลามได้หรือว่าตัดแล้วก็จะขึ้นใหม่ แต่ว่าตัวดิฉันเนี่ยจะรักษาสุขภาพ ตลอดเลยนะคะก็คือปกตินี้จะทานเห็ดหลินจือค่ะ แต่ก่อนนี้อัดสี่คูณสี่เลยค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่า
ก็คือก็คือเมื่อก่อนตอนที่เป็นซีสเนี่ยนะครับวิธีการรักษาก็คือทานในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเห็ดหลินจือใช่ไหมครับแล้วมันดีขึ้นไหมครับตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะเพราะว่าเห็ดหลินจือในตัวนี้จะควบคุมแล้วก็ไปยับยั้งไม่ให้เซลล์ตัวเนี้ยโตขึ้นนะคะแล้วมันก็จะไม่ลุกลามไปนะคะแล้วหลังจากที่ว่าเรามาทานโกลิจินดีนี้บอกได้เลยนะคะว่ามีรอบเดือนเนี่ยจะก็ต้องขอนอนพักสองวัน
ครับแล้วแล้วที่บอกว่าอ่านะทานสี่คูณสี่เนี่ยมันก็คือทานวันละ
ก็คือสิบสี่สิบหก
วันละสี่สี่สิบหกทานวันละสิบหกเม็ดนะฮะต้องบอกว่าทานเป็นกำมือเลยแล้วตอนนั้นใช้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ยทานรักษาสุขภาพ
ค่ะ ใช้เงินเดือนหนึ่งค่อนข้างหลายพันเลยค่ะ
รักษาซีสเนี่ย หลายพันต่อเดือนนะครับ
ใช่
กี่พันครับ
ตอนนั้นก็ไปเอาของโครงการสวนจิตรลดานะคะมาทาน ของเขาอยู่ที่สี่ร้อยกว่าไปเอาครั้งหนึ่งก็แปดพันนะคะ
แปดพันต่อเดือนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ เดือนกว่าๆได้ค่ะ
เดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆต้องทานเดือนละประมาณพูดง่ายๆก็สักเดือนละประมาณห้าหกพันเนาะนะฮะประมาณห้าหกพันบาททานเพื่อดูแลสุขภาพนะฮะแต่สิ่งที่ต้องทานก็คืออะไรครับทานเป็นกำมือเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะใช่แต่ก่อนนี้ต้องทานเยอะมากเพราะว่าตอนนั้นธุรกิจตัวเดิมก็ได้ทานของ ตัวเดิมด้วยอะค่ะก็คือทานเป็นกำมืออะค่ะทุกเพื่อนๆทุกท่านที่ว่าเขาอยู่ใกล้ๆตัวเราเขาจะบอกว่าทานขนาดนั้นเลยเหรอ
แสดงว่ามันต้องมากกว่าสิบหกเม็ดสิ
ใช่มากกว่า
เพราะว่าอันนั้นสี่คูณสี่แล้วก็มีอันอื่นอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันละกี่เม็ดเนี่ย
นับไม่ถ้วนเลย
นับไม่ถ้วนเลยเป็นผมเห็นว่าโอ้นี่ทานแทนข้าวหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ แต่หลังจากที่ได้มาทานโคลลาเจนก็คือว่าถ้ามีรอบเดือนเนี่ยก็คือจะไปไหนไม่ได้ ขนาดยก หวีนะคะจะหวีผมตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่ามันหมดแรงเหมือนจะเป็นลมอะค่ะ ก็คือต้องนอนแต่หลังจากทานโกเลจินแล้วเนี่ยทุกคนจะทักเลยนะคะว่าไม่มีรอบเดือนเหรอทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นนอนไม่เห็นบ่นปวดท้องอะค่ะตรงนี้อาการนี้หายไปหมดเลยนะคะยอมรับว่าโกเลจินดีนี้สุดยอดมากๆค่ะแล้วก็ได้ในระบบภายในด้วยนะคะ
คือภายในเกี่ยวกับสุภาพสตรีใช่ไหมครับ
ก็คือในส่วน ใช่ค่ะ ทุกท่านอาจจะรู้นะคะสุภาพสตรีหลังจากที่ทานไปประมาณสิบเม็ดขึ้นเนี่ยหน้าอกเราจะถูกจะเปลี่ยนแปลงทันทีอะค่ะเพราะว่าตามที่ว่าการันตีว่าทำไม ส่วนนี้ได้เพราะว่าลูกค้าที่ที่เราได้แจกจ่ายไปนะคะทุกท่านจะพูดคำเดียวกันเลยนะคะว่าหน้าอกนี้ firm มากเลยค่ะ
อ่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับต้องใช้เงินนอกคือทานเฉพาะตัวผลิตภัณฑ์จากเห็ดหลินจือเนี่ยนะห้าหกพันบาทแล้วก็ทานอันนู้นอันนี้อีกนะครับผมว่าน่าจะเกือบหมื่นอยู่นะต่อเดือนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมาทานตัวโกเรจินแล้วในเรื่องของ
ค่ะ
โรคที่เกิดจากซีสนะฮะหรือว่าปัญหาเรื่องการปวดประจำเดือนก็ดีเนี่ยมันลดลงมันหายไปนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามาเทียบกันแล้วเนี่ยทานโกเรจินแล้วราคามันลดลงไหมครับมันประหยัดขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ ลดลงค่ะเพราะว่าทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดบางครั้งก็ทานเย็นสองเม็ดแค่นั้นเองอะค่ะ
ก็ตกวันละ แปดสิบบาทนะอย่างมากนะฮะราคานักธุรกิจ
ค่ะ ก็คือจากที่ ใช้กล่องอาหารเสริมนะคะหกเจ็ดช่อง ก็คือตอนนี้พกโคลลาเจนแผงเดียวเองค่ะแล้วก็ทานวันหนึ่งแค่สองเม็ดเท่านั้นนะคะ
พกแผงเดียวนี่ผมว่าไม่ได้ทานเองคนเดียวแน่เลยเนี่ย ต้องเอาไว้แนะนำด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่นะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับไปไหนมาไหนอย่าลืมนะ เราต้องมีโกเลจินติดตัวนะครับไม่ใช่พอไปถึงแบบเจอคนนู้นคนนี้ไปนั่งคุยเสร็จแล้วเนี่ยนะพอล้วงกระเป๋าจะควักมาแนะนำปุ๊บมีไหม นะไม่มีนะต้องเอาตัวอย่างนี่คุณณภัทรรัตน์นั่งข้างหน้านะครับพกมาเป็นกล่อง นะครับพกติดตัวไว้นะครับเปรียบเสมือนกับอะไรครับอาวุธติดตัวอาวุธติดกายเรานะครับไปเจอใครพูดได้แนะนำได้ก็นะฮะแนะนำให้เขาทานได้ขายได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของนอกจากในเรื่องของเกี่ยวกับภายในของสตรีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นซีสปวดประจำเดือนแล้วเนี่ยในเรื่องของผิวหน้าล่ะครับ
อ๋อตัวนี้
แล้วเรื่องของผิวพรรณ
ก็คิดว่าพันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่ทานโคลลาเจนดีวันแรกที่เข้าไปที่ร้อยหนึ่งอะนะคะก็คือ หน้าตาดูไม่ได้อะค่ะก็คือจะมีฝ้านะคะแล้วก็หมองคล้ำด้วยหลังจากทานโคลลาเจน ตัวนี้นะคะก็คือว่ามีแต่คนทักอะค่ะว่าไปทำอะไรมาแล้วที่ซอยที่บ้านนะคะเขาจะเรียกว่าสาวหน้าใส
ซอยไหนเนี่ย
ซอยทรัพย์สมบัติค่ะ
ซอยไหน ซอยทรัพย์สมบัติครับต้องต้องเปลี่ยนชื่อซอยต้องมีชื่อเล่นมี nickname แล้วซอยนั้นสาวหน้าใสโอเคครับ
<laughs>
ก็คืออ่าเขาเรียกว่าในเรื่องของผิวพรรณดีขึ้นฝ้ากับกระนะก็คือลดลงนะครับแล้วก็วันนี้ครับความประทับใจของตัวโคลลาเจนที่มีกับตัวเองเนี่ยนะครับที่เราทานแล้วสุขภาพร่างกายเราดีขึ้นผิวพรรณเราดีขึ้นเนี่ยได้บอกต่อใครไปแล้วบ้างเอ่ยนะครับ
ค่ะ เยอะเลยค่ะเพราะว่าทีมงานนี้ ก็คือทีมงานเนี่ยที่พาไปส่วนมากจะในด้านสุขภาพมากกว่านะคะ ก็คือ ตามสระบุรี หินกองแล้วก็หนองแคตรงนี้ ก็คือทีมงานจะเป็นเบาหวานกันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเขาไม่ทานยาเบาหวานค่ะซึ่งทานยาเบาหวานมาเป็นสิบปีแต่ว่าไม่ทานเลยตอนนี้ก็คือทานโกลจินของเราอย่างเดียว
ครับ
ค่ะแล้วก็เคสนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะคือมีญาตินะคะซึ่งเขาไม่ยอมรับเราเลยเกี่ยวกับอาหารเสริมตัวนี้เพราะว่าบางครั้งเขาจะจะดูข้างกล่องของเราอะนะคะว่ายังไม่มีอย.ก็ไม่มีคนเชื่อมั่นแต่มีคนที่เลี้ยงเด็กให้อะนะคะเขาก็แอบซื้อเราทานทีละแผงทีละแผง เพราะว่ากลัวญาติๆเขาบอกว่าไม่มีเงินแล้วทำไม มีมาซื้อโกลิจินทานได้อะค่ะ เขามีอาการที่เป็นนิ้วล็อกอะค่ะ เขาบอกว่านอนกลางคืนเนี่ยบางทีมันจะล็อกเข้ามาเลยสามนิ้ว ซึ่งมันจะปวดมาก แต่พอเขาทานทานไปได้สามแผงอะค่ะเขาบอกว่าอาการนิ้วล็อกเขาหายหลังจากนั้นแฟนเขาก็เริ่มมาทานด้วยแล้วเขาบอกนั่งคุยเมื่อวานนี้เองค่ะบอกว่าแฟนเขาบอกว่า อาหารเสริมของดิฉันนะคะมันดีจริงๆเขายอมรับเลยนะคะตอนนี้ญาติๆก็เริ่มทานกันเกือบจะหมดแล้วค่ะ
ครับก็เป็นเคสนิ้วล็อกอีกแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในเรื่องของทีมงานแล้วครับในเรื่องของการของธุรกิจนะฮะนอกจากทานกันดีแล้วไปแนะนำต่อที่สระบุรีนะที่หินกองหนองแคนะครับ
ค่ะ
มีมีเขาเรียกว่ามีผู้ที่ได้รับทานในเรื่องของตัวโกเรจินเนี่ยแล้วก็เขาเรียกว่า ปัญหาสุขภาพเขาเนี่ยลดลงไปแล้วเนี่ยแล้วในเรื่องของธุรกิจล่ะครับทีมงานเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ธุรกิจตอนนี้ทีมงานกำลังฮอตมากค่ะแล้วตอนนี้ก็ N เอ็น ดี เอส รุ่นนี้นะคะที่ฉันจองไว้แล้วนะคะเจ็ดท่านค่ะ
เจ็ดท่านเลยนะครับปรบมือนิดนึงนะครับเจ็ดท่านเลยนะ
ค่ะ
เอาครึ่งห้องเลยดีไหมครับ ยี่สิบห้าคน
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
โอ้นะฮะไม่ธรรมดานะครับเพราะเห็นว่ามีการอะไรนะ เห็นว่ามีการทำการแข่งขันกันระหว่างกลุ่มใช่ไหมครับว่าจะว่าใครส่งทีมงานเข้า
ค่ะ
เอ็น ดี เอส ได้มากกว่ากันนะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้จะเน้นส่งเข้าหลักสูตรเท่านั้นนะคะ
อืมนะครับก็นะครับขอเสียงปรบมือนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวให้คุณสมพรนะครับฝากข้อคิดกับ เพื่อนๆข้างล่างครับ
ค่ะข้อคิดตรงนี้ไม่ได้ทำงานยากเลยนะคะ สำหรับ ดี Network ของเราอะค่ะดิฉันบอกเลยนะคะว่าเวลาไปหาใครไปสปอนเซอร์ใครเนี่ยขอให้ทำด้วยใจนะคะ ถ้าเราไปทำให้คนป่วยคนหนึ่งเขาหายเนี่ยเราได้บุญนะคะ บอกเลยนะคะว่าเราอะแทบไม่ได้ต้องไปวัดก็ได้นะคะ เราไปทำให้คนป่วยคนนี้เขาหายจากป่วยรู้สึกว่าดิฉันจะภูมิใจมากค่ะแล้วตรงนี้นะคะถูกที่ถูกเวลาแล้วนะคะถ้าทุกท่านไม่เลือกนะคะดิฉันบอกว่าเสียใจนะคะแล้วเราก็มารวยด้วยกันนะคะหลักล้านค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณสมพรเกิดลาภครับแล้วก็